เอาละครับมาเกาะติดสถานการณ์ของมวยรอบปูนเสือกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเราได้สองคนที่ผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าเป๊กกับทางด้านนิติกรนะครับที่ต้องบอกว่าชนะสองครั้งได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยครับถามกันเข้ามาว่าเอ่ออีกสองคนที่เหลือเนี่ยจะทำการแข่งขันวันไหนนะครับตอนนี้ทาง พี่เดชเกตเพชรนะครับได้เคาะออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับจะทำการหากันอีกสองคนสุดท้ายเนี่ยนะครับในวันอาทิตย์ที่สองนะครับมิถุนายนต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับก็จะเป็นคู่ของโชคพิชิตนะครับจะเจอกับใจสิงห์นะครับเป็นคู่หนึ่งที่ตัดกันนะครับซึ่งเจอกันมาในมวยรอบปูนเสือแบบสองครั้งแล้วนะนี่ครั้งที่สามแล้ววนมาเจอกันอีกนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่ชื่อใกล้เคียงกันมากนะครับสายนาทีเจอกับยอดนาทีนะครับนาทีไหนจะได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายต่อไปนะครับนี่คือต้องบอกว่าสี่คนที่จะหาสองคนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะครับส่วนหลังจากนี้จะมีการเพิ่มน้ำหนักไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไงต้องมาอัปเดตนะครับประชุมกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอาว่าสองคู่นี้เจอกันแน่ครับสองมิถุนายนครับเดือดแน่นอนมวยรอบปูนเสือนะครับช่วงท้ายนี้นะครับใครอยาก รับสิทธิพิเศษนะครับจากสิบห้าเซียนมวยดังนะครับรวมไปถึงการพากย์มวยหูฟรีนะครับสามารถตามเข้าไปได้เลยนะครับพิกัดอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่าใต้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ